จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐของคืนวันที่ 19 ตุลามาให้คือเก่าเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้น3รัฐที่เราให้ไปวันที่ 18 ตุลาเนาะจ้ะว่าผลออกตัวใดจ้ะก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะหุ้นอังกฤษเนาะเราก็ให้ไปฟันหาวิ่งรูด6กับ5จ้ะผลที่ออกมาบนออก383ล่างออก20จ้ะ ของหุ้นอังกฤษเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันจ้ะ สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะเฮาก็ให้ไปฟัน3วิ่งรูด4กับ3จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก447ล่างออก89จ้ะเฮากะเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด4เนาะจ้ะก็ออก447เนาะ เป็นได้แน่นอนจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะสำหรับหุ้น เยอรมันเนาะจ้ะพากันเอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เฮากะเข้าบนกันไปเนาะจ้ะ กะไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับผลหุ้นรัสเซีย เฮาก็ให้ไปฟันหาวิ่งรูด6กับ5จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก828ล่างออก45จ้ะเฮากะเข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดหาเนาะจ้ะก็ออก45ก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะจ้ะเนาะ กับเบื้องรายงานผลกันไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 19 ตุลาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮากลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 19 ตุลาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษก่อนเลยเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่นจ้ะ เฮาก็ให้เด่น2กับเด่น3จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้3 2กับ3จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้26 27 28 29จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้31 32 33 34จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เรียนไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใส่แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหุ้นเยอรมันจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น1กับเด่น2จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน1วิ่งรูดก็ให้2กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้16 17 18 19จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้26 27 28 29จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมือที่เราให้ไปเด้อจ้ะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันเลยก็ให้เด่น2กับเด่น3จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้2กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้23 24 25 26จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้35 36 37 38จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตอนนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะเฮาสิเน้นย้ำเสมอตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่งเป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่19ตุลาไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า